My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
ดีเด็กน้อยทุกคนแล้วก็เด็กกระโปรงทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ มาดูวิธีการลง Shadow Fight 3 กันเลยนะครับผมก็ อันดับแรกนะครับผม คุณผู้ชมต้องมีแอปนี้นะครับผมแอป MEGA นะครับผมแล้วก็ ZArchiver นะครับผมก็ ให้คุณนะครับผมไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับผมก็ พิมพ์ไปเลยครับผมแอปแรกนะครับ MEGA ครับผมก็พิมพ์เข้าไปนะฮะก็มันจะเจอแอปนี้นะผมก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมก็ แอปต่อไปนะครับผมมันจะเป็นแอปแตกไฟล์นะครับผมใช้แอปเป็นแอปนี้นะครับผมใช้เป็นแอปนี้นะครับผมแอปนี้นะฮะ ZArchiver นะครับผมก็ผมใช้แอปนี้นะครับผมหรือ ใครจะใช้ไอ้นี่ก็ได้นะครับผม EX File Explorer นะครับผมก็ นี่นะครับ EX File ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ EX File ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ นี่นะผม EX File นะฮะ ใช้ได้เหมือนกันนะผม EX File นะครับผมก็ส่วนตัวนะครับผมชอบนี่แอปนี้มากกว่านะครับผมแอป ZArchiver นะครับผมเพราะว่ามันแตกไฟล์เร็วนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าผมชอบอะมันเป็นแอปที่ดีนะครับผมก็ แนะนำให้โหลดติดเครื่องไว้นะผมก็ วิธีต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้คุณทำการกดไปที่ลิงก์ของผมนะครับผมกดไปที่ลิงก์ของผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมลิงก์ของผมอะ ลิงก์ของผมมันจะเป็นอันนี้นะครับผม นี่นะครับผม Shadow Fight 3 เองนะครับผม พื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณนี่นะครับผม775 MB นะครับผมก็ให้คุณทำการผมจะทิ้งลิงก์นี้มาให้นะครับผมก็ให้คุณทำการกดโหลดมานะครับผม ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะผมก็ให้คุณทำการกด ทางขวานะครับขวามือนะครับผมมันจะมีคำว่า Open เปิดแอปนะครับผมมันจะเป็นเปิดแอปไปแอป MEGA นะครับผมก็กดไปนะครับผมกดตัวสีแดงๆนะครับ กดไปนะครับผมก็ รอแป๊บนึงนะครับผมก็ นี่นะฮะ ก็กดบันทึกลงในอุปกรณ์นะครับผมก็นี่นะครับผม มาถึงอันนี้นะครับผมก็มันจะให้เรานะครับผมเลือกว่าจะเอาไว้ในตัวเครื่องหรือว่าจะไว้ ในนี่ ในการ์ดนะครับผมก็ผมแนะนำนะครับผมพื้นที่ในเครื่องใครหนาๆนะครับผมแนะนำให้ ไว้ในเครื่องนะครับผมมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมก็ถ้าพื้นที่ในเครื่องของใครนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็ให้กดเอาไว้ในการ์ดก็ได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมแนะนำให้เป็นในเครื่องนะครับผมก็ กดเลือกไปเลยนะครับผมกดเลือกนะครับผมกดเลือกไปมันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับผมก็รอให้มันดาวน์โหลดอะไรเสร็จนะครับผมแต่ว่าผมดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับผมก็เพิ่งดาวน์โหลดเสร็จเมื่อกี้เหมือนกันนะครับผมก็เอามาสอนเลยนะฮะ ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราไปที่แอปนี้นะครับแอปเขียวๆนะฮะแอป ZArchiver นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับผมก็ นี่นะ ก็หาไฟล์นะครับหาไฟล์ที่มันมีชื่อว่านี่นะครับ MEGA นะครับผมก็กดเข้าไป1ครั้งนะครับผม ก็จะมี MEGA ดาวน์โหลดนะครับผมก็กดเข้าไปอีก1ครั้งนะครับผมก็จะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาคือ Shadow Fight 3 นะครับผมก็ Shadow Fight ภาคนี้นะผมมันต่อยอดมาจาก Shadow Fight 2 นะครับผมก็ ที่เราเคยเล่นนะครับผม ที่เราเคยเล่นก็เป็น ภาคที่เราเล่นมาตอนแบบสมัยผมนี่นะครับผม ยังไม่เด็กน้อยนะครับผมก็ มันจะเป็นภาค2นะภาคเงานะครับผมมันจะเป็นเงานะฮะ Shadow Fight 2นะครับแต่ว่า Shadow Fight 3นะครับที่คุณเห็นไปต้นคลิปนะครับผมก็ มันจะมีกราฟิกเพิ่มขึ้นมานะครับผมมันจะสมจริงมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับผมก็ พื้นที่ก็มันจะมากขึ้นด้วยนะครับผมก็700นะครับผมก็700ก็คุ้มค่าที่มันแบบ สวยนะผมก็เวอร์ชันนี้ย้ำว่าเป็นเวอร์ชัน mod โปรนะครับมันจะเป็นโปรนะโปรเงินนะครับโปรเงินโปรเพชรโปรอะไรพวกนี้นะครับผมก็ มันจะเป็นเวอร์ชันโปรนั่นเองนะผมก็ เข้าไปดี ก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมก็ขั้นตอนต่อไปนะครับคุณเห็นไฟล์ไหมครับก็ คลิกไฟล์ไปหนึ่งทีนะครับผมก็ แล้วก็คลิกอันที่2นะครับผมคลิกอันที่2นะฮะ คลิกไฟล์ไปหนึ่งทีแล้วก็คลิกอันที่2นะฮะ ก็กดคลิกอันที่2นะฮะมันจะทำการแตกไฟล์นะครับผมก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันแตกไฟล์อะไรเสร็จแล้วนะครับผมก็ นี่นะครับผมก็ รอให้มันเสร็จเลยนะฮะ นี่นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม มันจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะฮะไฟล์ตัวนี้นะฮะเป็นตัว APK แล้วก็ตัวไฟล์ของเกมนะครับผมก็ ให้คุณทำการกดติดตั้งไฟล์ APK ไปก่อนเลยนะฮะติดตั้งไปก่อนเลยนะครับผมก็กดนี่อันแรกเลยนะฮะ ก็กดตั้งค่าอันนี้เปิดแหล่งที่มาไม่รู้จักนะฮะ เปิดอนุญาตแอปไปนะครับผมแล้วก็ กดติดตั้งไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะผมก็กดสำเร็จไปก่อนนะฮะยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เรากดคลิกไปที่ไฟล์นี้นะครับผมไฟล์ตัวแรกนะฮะกดคลิกเข้าไปครับ มันจะมี Data กับ OBB นะครับผมก็ให้เรากดคลิกเข้าไปที่ไฟล์ Data ก่อนนะฮะอันแรก มันจะเจอไฟล์นี้นะครับผมให้เรา กดค้างไปที่ไฟล์นะฮะ กดค้างนะย้ำว่ากดค้างนะฮะไม่ได้กดแตะนะกดค้างนะผมแล้วก็กดรูปกรรไกรนะฮะกดตัดไปนะฮะ กดตัดรูปกรรไกรไปฮะ แล้วกดอันบนสุดนะฮะบนสุดแล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับผมอันแรกนะครับผม เลือกเป็นอันแรกนะครับผมแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะครับผม แล้วคุณทำการกดไปที่ Android แล้วก็ Data นะฮะ แล้วก็ให้เรากดวางหน้านี้เลยนะครับ Android แล้วก็ Data นะฮะ ก็วางเสร็จก็กลับไปที่ไฟล์เดิมนะฮะ กดไปที่ไฟล์เดิมนะฮะกลับไปที่ตรงนี้นะฮะ ก็ ไฟล์ที่2นะฮะเป็นของ OBB นะฮะ ก็เป็นของ OBB นะครับก็ให้คุณทำการกดไปที่ไฟล์หนึ่งทีนะฮะมันก็จะมีไฟล์นี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันเป็นของ OBB นะฮะ ต้องย้ายให้ถูกด้วยนะครับก็กดค้างนะฮะแล้วกดกรรไกรเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กดข้างบนสุดแล้วก็กดข้างบนอีกทีนะเอ้ยไม่ใช่ กดนี่นะผมก็กดอันแรกเนี่ย โอ้ยรวนแล้วกดอันแรกนะฮะมันจะขึ้นหน้าแรกนะครับผมแล้วก็ให้คนทำการกด Android แล้วก็ OBB นะฮะ แล้วก็กดวางนะฮะอันนี้คือไปไฟล์ OBB นะฮะผมก็แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ แนะนำนะผมให้ปิดเน็ตก่อนนะฮะให้ปิดเน็ตก่อนเข้าเกมนั่นเองนะฮะ อยากให้ปิดเน็ตก่อนนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะผม อย่ากด dislike อย่ากด dislike นะครับผมขอร้องไอ้สัตว์ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย